แพ็คหนึ่งหลายนี่แพ็คหนึ่งแล้วจ้ะเนี่ย หลายดอกอยู่ จักยูโรเนาะเจ็ดยูโร กระเจียวกุ้ยป่น หอมโบตาย ไปให้อีแม่โบตาย มันบ่ ทอดกินข้าวเหนียวก็ไปแหลกเนาะ ลืมเนาะ แหลกบอง สวัสดีค่ะสาวเดือนจะมาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ป่นปลา กับปลาสบทง ปลาสบทงแม่ข่อยห่อให้กับพี่น้องค่ะเออ มันฮักลูกหลายเออเฮ็ดตากแดดไว้ลูก ข่อยอยากได้ข่อยอยากกินกับดอกกระเจียวข่อยลืมดอกกระเจียวพี่น้องข่อยสั่งมาจนลืม ดีนางบ่เน่าถิ่มข่อยลืมว่ามีอีกแพ็คหนึ่ง <laughs> ก็อ่า อย่างกระเจี๊ยบ มีสตอด้วยนะจ๊ะ จ้ะจ้ะ
Maman. Mamie, on ne va toi pas y promener.
คำนี้คืออะไร
Mamie, elle est sur le balcon. Elle fait sa vidéo.
<laughs> แม่จะไปใส่ สวัสดีค่ะเจ้าคนทั้งผิวสวยสวัสดีค่ะกัน
Ah, je vais dire que je vais.
ทำดีๆ เออเออ แม่กินข้าวก่อนแม่เฮ็ดให้อีหล่าหิวข้าวอยู่บ่กินข้าวเหนียวมา
Mamie, ça y est, il est fermé.
โอ้ยเขากับแฟนมีเขาปิดแล้วเนาะมาเด้อจ้ะ
Il y a très longtemps, il est fermé.
บ่มีอยากแกสร้าง แล้วก็ปวดหัว ปวดหัวขัง ไปละปวดหัวขังเลยมาเนาะ ผมสิตกค่ะคือมือคือ ก็ปวดปลาใส่บักเขือมาละ ก็ปลาแห้ง <laughs> กินง่ายๆบ่ง่ายเลยแล้วค่อยจะเลยกิน ป่นปลา ปลาใส่บักเขือ มาละ แซ่บ คนเมื่อยไปหน่อย ง่ายปวดหัวแล้ว เอากินอยู่อันระเบียงบ้าน ก็ยังฝนตกห้ำ ไม่ค่ะ มาตาลาย ใครจะเป็นลม <laughs> มาพี่น้องป่นปลาแกเมื่อยป่นปลาปลาแห้ง เป็นบ้าเลย อืม กินแล้วขึ้นทอดบ้าน แบบผักสดๆค่ะ บ่ลงบ่ลวกค่ะเมื่อย เมื่อยค่ะ อันนี้ทำห้องเยอะมากเลย ทำห้องแบบว่า กับเพื่อนคนไทยมาเมื่อย ดอกกระเจียวก็ไม่ลวกนะจ๊ะ ไม่ลวก หลายๆเลยพี่น้อง เนาะ แพ็คหนึ่งหลายๆนี่แพ็คหนึ่งแล้วจ้ะเนี่ย หลายดอกอยู่ จักยูโรเนาะเจ็ดยูโร กระเจียวกุยป่น หอม บ่ลวก ค่อยอบเอาเลยเนี่ย อบสองนาที แม่คนมักพอดีค่ะบ่เค็ม จับนัว ก็โดนนะจ๊ะ ตะกับไทยพุ่นละ แต่พอบ่สบายบ่ สงสัย สวย เริ่มยากแล้ว ลวกกินก็ก๋วยเตี๋ยวจ้ะไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ปลาปุ้ง จังงานได้มันมีเวลาแล้วจ้ะ งานเยอะ กับ ป่นใส่บักเขือ กระเจี๊ยบ อืมแซ่บตัวละไม่ได้กินดูละปลาแห้ง เก็บไว้จนลืมข้าวเนี่ย ครับ ไม่อยู่ไม่กินค่ะปลาแห้งแม่ข่อย ปลาแห้งอีแม่ บ่ตาย ปลาแห้งอีแม่บ่ตาย มันบ่ ทอดกินข้าวเหนียวก็ปลาแหลกเนาะ ลืมเนาะ ปลาแหลกบอง
Hé, c'est qui qui fait ce bruit? มันเป็นใครที่ครับครับ
<laughs> จะใครวะข้างล่าง
C'est qui?
เสียงคนหน่อย อยู่ข้างล่าง ก็เนี่ย ดู หญ้าเป็นหนึ่งหอนแล้ว ฝรั่งหอนอากาศร้อนหอน หอนเอาแล้วมึง ข้างหน้าคน คือมาหลายมือ ปิดไว้ ยัง ยัง ก็ค่ำแล้วพี่น้อง สองทุ่มกว่า มืดพอมันนะฝนจะตก ตกมากี่ขึ้นเงาหมดแดง มันก็เลยสภาพฮ้อน เอา กินทากันเลยตรงนี้ นี่ค่ะ ขอไปพี่น้อง นี่ค่ะ อยากผาดข้อไปเลยจ้ะ ขาก็ได้ นี่จ้ะ งามนะ นางงามงามเลย嘛 อืมก็จะไปใส่ช่องฟรีซไว้บ่ แกงขนมใหม่ใส่เลยพี่ อืม ไปเก็บเห็ดผงหวานเนาะ แกงใส่อืม เห็ดผงหวานในตู้มีอยู่ แกงแต่
Ouais,
อืมอืมไปตูมีอยู่อืม มื้ออื่นเด้อ มันบ่ได้แกงสู่กิน
C'est vrai que t'as pas répondu. Oui, mais je pense. Parce que tout d'un coup, quand il a stressé, eh ben, il faut un truc, ça va. Mais oui. Ah bah non.
อืมวันนี้ได้ทิปยี่สิบยูโร
Ah bah non, c'est pas la peine d'encourager que c'est.
ดีใจเลยอืม
Parce que s'il répond pas pendant deux jours, bon bah d'accord, mais pas là.
ห้องนี้ใส่เก่ง มากเลยพี่น้อง
Non, non, non,
อืมใส่เก่งแบบว่า
Si,
อยากได้ อันใดอยากได้นี่
des fois il fait des trucs avec son téléphone,
ด่วนสิบ่ได้ทิปได้ทิปอยู่จ้ะ ได้ทิปเสยยี่สิบยูโร
pas. Oui,
อืม
bah c'est ça,
ใส่อีก
c'est ça.
มาดาม
Et, et Julien est en vacances aussi, non? Comme ça? À tous les deux? Ouais.
แต่ว่ามาดามบ่ได้ให้เลยพี่น้อง สามีเพิ่นให้ ข้อยกับน้องคนไทยได้ทิปคนละยี่สิบยูโรมื้อ
Oui.
ดีใจว่าซั่น
Ouais. Non, c'est pas.
ยี่สิบยูโรก็ได้หลายร้อยอยู่เด้พี่น้องอืม อืม
Non, non.
เนาะ ยี่สิบยูโรจักบาท เอา ยี่สิบไปคูณสามแปด
C'est bon, euh, et pour le taxi, ça, ça, c'est.
แปดเก้าร้อยเนาะ อืม แต่เฮ็ดอันเฮ็ดงานมาเนี่ย
Enfin,
ติดทิปโอ้ย ทิปสิร้อยยูโรเลยพี่น้อง มีแฮงเลยพี่น้องมีแฮงทำงาน
téléphone, c'est
ได้ทิป
On n'a pas besoin de venir tout le temps écouter ce que tu dis pour parler dans le téléphone, on peut parler
เนาะ เหมือนค่าแบบค่าเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะหายเหนื่อยเลยนะได้ทิป
Oui, bah maintenant tu le sais.
อืม
Oui,
อืม
c'est ça. Oui, oui, tout à fait. Oui, oui. Tout à l'heure, il semblait qu'il allait tomber des bus, mais moi j'ai fait une, j'ai fait une bêtise, faut que je rentre les, les trucs parce que
ครับ ยากับหลาน ค่ะ
j'ai tout mis des côtés.
ปลาแห้งอีแม่ซอยไปค่ะ
Ouais, ouais, ouais.
หิวมา กบกิน
Enfin voilà, bah le téléphone demain, puis
ก็ ลืม ก็นึกออกเอ้า
toi, de toute façon, tu restes là.
ก็จะกินซุปซุปบักเขือป่นปลาใส่กับหยังนะ
Ah bon, ah bien, bien, bien.
ก็ป่นปลาจากซุปบักเขือ
Ah,
นึกถึงปลาแห้งคุณแม่
ouais,
ห่อยลูก
d'accord, d'accord.
เอาละขึ้นฮอด อืมไปฮอดวันแม่แล้วตอนนี้อืม
Attends,
เนาะ
même si les gens qui t'appellent, c'est pas sûr, mais c'est pas.
วันแม่ มีความสุขวันแม่เด้อจ้ะเด้อผู้ใดอยู่นำแม่ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ครอบครัว ไปฮอดวันแม่อยู่วันแม่ล่ะบ่จ้ะ ใช่บ่ ทำงานอย่าลืมมื้อลืมเว็นเด้อข้อย คำนี้ไปละ เดี๋ยวใส่ตู้ไว้กินอยู่ป่นปลาก่อน เอาล่ะพี่น้องจ๋าเจ้าเดินอิ่มแล้วจ้ะอืมอันนี้สิไว้ได้กินมื้ออื่นเด้อ อืมก็ป่นหลายเพราะว่าก็ป่นเพื่อ เผื่อวันหน้าปลาแห้งก็ไว้ได้กินมื้ออื่น มันอาจจะบ่ได้มาเด้อพี่น้องงานหลาย ตื่นแต่เช้าพร้อม อืมพรุ่งนี้วันจันทร์ ลูกค้าเข้าหลายเลยจ้ะ เช็คเอาท์เข้าเยอะเลย เช็คอินซั่นดอกเช็คอินเข้าเยอะ <laughs> เอาผิดว่าถูก อัน เอาล่ะจ้ะพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนชาแนลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อคลิปบ่เป็นตาเบิ่งก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะมักบ่มักก็เบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ